เทรดยังไงก็พัง ถ้ายังไม่รู้สิ่งนี้ Kc Forex Trading สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องเล่าประสบการณ์ก่อนนะครับว่า ผมเคยเทรดในลักษณะของการสวนเทรนด์ซึ่งผม MM พอร์ตไว้เนี่ย 20,000 จุดนะครับ เพื่อที่จะให้พอร์ตโดนลากได้ 20,000 จุด แล้วก็ไม่แตกนะครับ แต่บังเอิญว่ามันลากอย่างเดียวมันขึ้นอย่างเดียวนะครับ บริเวณนี้นะครับ เมื่อปี 2020 กราฟเนี่ยเบรกขึ้นมาบริเวณนี้จำได้ขึ้นใจนะครับ sell lot 0.05 หลังจากนั้นไม่มี SL นะครับ เพราะว่าด้วยความคิดที่ว่ากราฟเนี่ยวิ่งมาแล้ว 8,000 จุดนะครับ ต้องลงบ้างแหละ ต้องย่อบ้างแหละ แต่เป็นการ sell ที่สวนเทรนด์ถ้าเราเห็นเนี่ยเขาเป็นเทรนด์นะครับ แล้วทำไมเราถึง sell บริเวณนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้บริเวณนี้นะครับ มีแนวต้านใช่ไหมครับ แล้วบริเวณนี้เนี่ยผม sell แล้วผมได้กำไร แล้วคิดว่าตรงจุดนี้น่าจะติดแนวต้านอีกก็ sell กราฟเนี่ยลงมาให้ดีใจแป๊บเดียว หลังจากนั้นขึ้นยาวเลยนะครับ โดยตอนนั้นใช้พอร์ต 1,000 เหรียญนะครับ ออก 0.05 นะครับ แล้วก็พอกราฟขึ้นไป ตรงนี้มีการสร้างแนวต้านใช่ไหมครับ ก็ sell บริเวณนี้อีก พอ sell เสร็จกราฟก็บินขึ้นไปเลย ก็เรียบร้อยพอร์ตแตกนะครับ ตั้งใจตอนแรกว่าจะออกแค่ 0.05 นะครับ แต่กลายเป็นว่าออก 2 ไม้ เพื่อที่จะให้กราฟลงมา cut กันตรงกลางนะครับ สิ่งที่อยากจะบอกคือถ้าเราไม่เข้าใจว่ากราฟเนี่ยอยู่ในสภาวะไหน เราก็ไม่มีทางเทรดชนะได้ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่ากราฟเนี่ยถ้าเขาอยู่ในสภาวะของการเป็นเทรนด์นะครับ อย่างตรงจุดนี้นะครับ วิ่งขึ้นมาเป็นเทรนด์พักแค่นี้แล้วก็ขึ้นต่อเลย ถ้าเราเล่น follow เราได้กำไร buy ตรงนี้ buy ตรงนี้ buy buy และก็ buy ขึ้นไปเรื่อยๆ เราก็จะยังได้กำไรอยู่ ถ้าเราตามเทรนด์ต่อให้เราติดไม้บริเวณนี้กราฟก็กลับขึ้นไปได้อยู่ดี แต่ถ้าดูบริเวณนี้เราจะเล่น follow ไม่ได้ บริเวณนี้นะครับ กรอบนี้เอาแค่กรอบน้อยๆนี้นะครับ ถ้ากราฟแดงลงมาเราเปิด buy เอากราฟขึ้นไป เพราะว่าเขาเป็นกรอบ sideway ถ้าเรา buy บริเวณนี้ล่ะ buy บริเวณนี้กราฟก็กลับมา cut กันได้ตรงกลางอยู่ดีนะครับ กราฟแดงลงมาเราเปิด buy เด้งขึ้นไป ก็กำไรใช่ไหมครับ กราฟเขียวขึ้นไปเราเปิด sell ลงมาก็กำไรใช่ไหมครับ เพราะว่ามันคือกรอบ sideway นะครับ เดี๋ยวเราไปดู time frame เล็กๆกันดีกว่า time frame H1 นะครับ time frame H1 เลยปัจจุบันนะครับ กราฟทองเนี่ยสำหรับคนที่บอกว่าโหดนะครับ ต้องยอมรับจริงๆว่าชุดนี้โหด แต่ว่าคนที่ผ่านเรื่องวิกฤตการณ์ต่างๆ มาแล้วเขาก็จะทำกำไรจากจุดนี้ได้นะครับ เมื่อเกิดสงคราม เมื่อเกิดโรคระบาดกราฟทองจะขึ้นแน่นอน อย่างตอนที่ธนาคารล่มนะครับ กราฟก็พุ่งขึ้นอย่างเดียว ณ ปัจจุบันเนี่ยเกิดสงครามควรไล่ buy อย่างเดียว เพราะว่าคนกลัวเงินของประเทศเขาไม่มีค่า หรือกลัวการลุกลามของสงครามนะครับ ก็เอาเงินมาไว้ที่ทองนั่นเองนะครับ แต่เรามาดูเรื่องกราฟดีกว่านะครับเขาเป็นเทรนวิ่งขึ้นไปแบบนี้ ที่ผมเห็นแตกกันก็คือ sell สวน sell สวนในสภาวะที่เป็นเทรนนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่า เขาจะเป็นเทรนด์เพราะก่อนหน้านี้เขาลงมาหมื่นกว่าจุดใช่ไหมครับ กรอบนี้คือกรอบ sideway จะเห็นว่าเราเล่นบริเวณนี้กราฟเขียวขึ้นมา เรา sell ลงไป เราก็เก็บกำไรได้ กราฟแดงลงมาเรา buy ขึ้นไป เราเก็บกำไรได้ กราฟเขียวขึ้นไปเรา sell ลงมาเราเก็บกำไรได้ มันจะกลายเป็นการฝึกนิสัย แล้วก็ฝึกพฤติกรรมของเทรดเดอร์ในช่วงกรอบของ sideway ให้สวนแท่ง อย่างเช่น กราฟเขียวขึ้นมา เราต้องเล่น sell เพราะว่าเราเคยทำแล้วได้กำไร ในกรอบนี้ทำได้กี่ครั้งเนี่ยหลายครั้งมากนะครับ พอกราฟแดงลงมาเราเปิด buy ขึ้นไป กราฟฝึกเราในช่วงนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเรา sell บริเวณนี้นะครับ กราฟแดงลงมาให้ดีใจแป๊บเดียว แล้วก็เบรกขึ้นไป 1,900 จุด ต่อให้มี SL ก็โดนกระโดด gap ข้ามไปอยู่ดีนะครับในวันจันทร์ ทีนี้เนี่ยถ้ากระโดดไปแล้วนะครับ บางท่านก็ยังมีพอร์ตที่สามารถทนได้อยู่ สิ่งที่ควรทำคือต้อง cut แต่ไม่ได้ cut sell เพิ่มนะครับบริเวณนี้ เพื่อที่จะหวังให้กราฟเนี่ยลงมา cut กันบริเวณตรงกลางนะครับ แล้วก็มีความคิดที่ว่าอาจจะลงมาปิด gap นะครับ ซึ่งอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ หลังจากนั้นกราฟก็วิ่งขึ้นไปอีกนะครับ พอมีการปิดเป็นแดงนะครับ ลักษณะตรงนี้ก็มีการ sell เข้าไปอีกนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ถ้า cut 2 ไม้นี้ก็ cut กันได้นะครับ แต่ไม่สามารถ cut ไม้ล่างสุดได้นะครับ ถ้าเราเข้าใจว่ากราฟเนี่ยเริ่มเป็นเทรนแล้ว เรา cut ทิ้งแล้วเราเปลี่ยนจากหน้า sell เป็นหน้า buy นะครับ ตรงนี้มี price action นะครับ เราเล่น buy ขึ้นไป ตรงนี้มี price action เราเล่น buy ขึ้นไป price action เรา buy ขึ้นไปนะครับ ก็ buy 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 ขึ้นไปได้เลย หรือจะใช้ breakout เล่น buy ขึ้นไปได้เลยนะครับ กรอบปัจจุบัน sideway เราจะดูจาก EMA ก็ได้นะครับ EMA ก็ดูได้เหมือนกัน ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ EMA ที่ผมใช้ดูตอนนี้ก็คือ 50 นะครับ ใน time frame H1 EMA เขาจะมีลักษณะเป็นแนวนอนนะครับ แล้วกราฟก็จะมีการวิ่งสลับตัดไปมาก็คือการ sideway นั่นเอง ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ก็มีลักษณะเป็นแนวนอน นั่นก็คือการ sideway ของเขานั่นเอง จะเห็นว่าในกรอบนี้นะครับ ถ้าเราเล่นสวนกราฟขึ้นไปเรา sell เราได้กำไร กราฟขึ้นไปอีกเรา sell เราได้กำไรอีก ขึ้นมาอีก sell ได้กำไรอีก ลงมา buy ได้กำไรอีกนะครับ ต่อให้มีแนวรับบริเวณนี้นะครับ หลุดรับมาแล้วเรา buy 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 กลับขึ้นไปก็ยังได้กำไรอยู่ดี เพราะว่าเขายังไม่สามารถฝึกให้คนชินกับการสวนได้มากพอนะครับ เดี๋ยวเขาจะต้องฝึกคนให้ติดพฤติกรรมการสวนในกรอบนี้ให้ได้เยอะๆก่อนนะครับ ถ้าเราจะเล่นในจุดนี้นะครับ ปลอดภัยเลยก็คือลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กราฟลงมาเส้นสีเหลืองชี้ลงแบบนี้ มีการกลับขึ้นไป retest สร้าง price action เราสามารถ sell ได้อย่างปลอดภัยนะครับ หรือ บริเวณกรอบนี้นะครับเราควรต้องใช้ high ที่สูงกว่า high นี้ นะครับ ถ้าขึ้นมาแล้วลงมาบริเวณนี้หรือต่ำกว่าบริเวณนี้แล้วมี price action นะครับ เรา buy ขึ้นไปได้แบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นภาพชัดใช่ไหมฮะแต่ลักษณะนี้โอกาสที่เขาจะ sideway แล้วก็ลงก็ค่อนข้างจะสูงนะครับเพราะว่าขึ้นมาค่อนข้างไกลแล้วนะครับแต่ก็ต้องดูอิทธิพลของสงครามอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะสงบลงเมื่อไหร่นะครับจะสิ้นสุดเมื่อไหร่เชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าถ้าเราจะสวนเทรนเนี่ย เราควรสวนในการ sideway นะครับ แบบนี้นะครับเราไม่ใช้กรอบก็ได้เราใช้เครื่องมือเป็น oscillator ก็ได้ เข้ามาช่วยในการเทรด sideway นะครับ แต่ถ้าเป็นเทรนนะครับกราฟขึ้นมาแบบนี้ย่อบางท่านก็จะตีแนวรับบริเวณนี้แล้วก็ขึ้นไปพอตีแนวรับบริเวณนี้แล้วก็คาดหวังให้กราฟลงมาบริเวณนี้แล้วก็จะ buy ขึ้นไปใช่ไหมครับ แต่กราฟไม่ลงนะครับกราฟขึ้นมาบริเวณนี้แล้วก็ขึ้นต่อจุดที่รอ buy บริเวณนี้ก็เลยไม่สามารถ buy ได้นั่นเอง นะครับเปลี่ยนจากต้านเป็นรับนะครับกรณีนี้ก็ work เหมือนกันนะครับกรณีที่เราเล่นตามเทรนพอกราฟทะลุขึ้นไปนะครับบริเวณนี้เคยเป็นแนวต้านให้เปลี่ยนเป็นแนวรับนะครับเราก็เล่น buy ขึ้นไปได้นะครับเดี๋ยวมาดูกราฟที่ผ่านมากันนะครับในโครงสร้างขาขึ้นนะครับถ้าเราใช้แท่งคู่นะครับหรือ price action บริเวณนี้เป็นแนวรับนะครับจะเห็นว่ากราฟไม่ลงมาตรงนี้ก็ไม่ลงมานะครับลงมาไม่ถึงตรงนี้ก็ลงมาไม่ถึงแต่ถ้าเราเอาบริเวณนี้เป็นแนวต้านนะครับแนวต้านในที่นี้มีไว้เพื่ออะไรไม่ใช่เพื่อ sell นะครับถ้าเกิดว่าเราไป sell บริเวณนี้กลายเป็นว่าเราสวนเทรนนะครับถ้าเราสวนเทรนตอนนี้กราฟก็ลากขึ้นไปก็จะเห็นตามภาพนะครับ ทีนี้เนี่ยกราฟเบรกขึ้นไปกลับมาย่อเราเล่น buy บริเวณนี้นะครับเราก็จะ run ได้ไกลมากยิ่งขึ้น ถ้าเราใช้ EMA เป็นตัว run นะครับถ้าหลุด EMA เมื่อไหร่เราออกเราก็จะได้ออกบริเวณนี้ทีนี้เรายกขึ้นมากราฟก็ยังไม่ลงมาอยู่ดีนะครับ เรายกขึ้นมาอีกต้านเปลี่ยนเป็นรับนะครับกราฟขึ้นไปถ้าเข้า buy บริเวณนี้ก็กำไรได้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับตรงนี้เป็นบริเวณแนวต้านนะครับกราฟขึ้นมาเราก็ buy ขึ้นไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เห็นก็คือตีแนวต้านไว้ sell นะครับ บริเวณนี้มีแนวต้านใช่ไหมกลับขึ้นมา sell ตรงนี้สวนไปเลยกราฟก็บินขึ้นไปหลังก็ sell อีกนะครับ sell sell ไปเรื่อยสุดท้ายก็แตกนะครับ ตรงจุดนี้ถ้าเราไล่ sell ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆตามเทรนนะครับก็มีโอกาสกำไรสูงนะครับกรอบเนี้ย ถ้าเราไปเล่น follow เนี่ยกราฟขึ้นไปเขียวเราไป buy อย่างเงี้ยก็ไม่ได้กำไรเพราะฉะนั้นเราต้องวิเคราะห์แล้วก็ ดูดีๆนะครับว่าสภาวะปัจจุบันเนี้ยคือเทรนอะไร เป็น sideway หรือเป็นเทรนนะครับ แต่สำหรับใครนะครับที่ยังอ่านเทรนด์ไม่เป็นยังมองไม่เห็นจุดเข้านะครับ ก็แนะนำให้เข้ามาสมัครสมาชิกในระดับ Gold ของช่อง KC Forex Trading เรานะครับ ผมจะมีการวิเคราะห์รายวันให้ แล้วก็มีระบบเทรดใน H1 แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมจะเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวให้กับเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาอยู่ในสมาชิกนะครับ ก็จะมีสัญญาณให้ในบางครั้งก่อนหน้านี้ก็ run sell ลงมา 10,000 จุด แล้วก็เพิ่งจะปิดไม้ buy ไปที่ 16,000 จุดนะครับก็จะมีลงอัปเดตใน Short ของ YouTube อยู่เรื่อยๆนะครับในการซอยปิดไม้ที่ run มานะครับและถ้าเกิดว่าใครมีระบบแล้วอยากให้ผมช่วยดูแล้วก็วิเคราะห์ปรับเปลี่ยนแก้ไข ก็เข้ามาเป็นสมาชิกแล้วก็พูดคุยกันได้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับลองไปคิดแล้วปรับใช้กับเทคนิคของตัวเองได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ